ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้อยู่กับเพจสตางค์สยามเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มี เรื่องที่จะมาชี้แจงนะครับให้ได้ทราบกันนะครับเกี่ยวกับ แบงค์ธนบัตรชนิด10 บาทนะครับรัชกาลที่9นะครับ เป็นรูปทรงม้านะครับ แบบนี้นะครับ เป็นแบงค์ชนิด10 บาทนะครับอันนี้มีเพื่อนๆทักเข้ามาหลายคนนะครับทักเข้ามาขายกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับว่า หนูมีแบงค์แบบนี้ที่จะมาขายนะครับมาขายแบบนี้นะครับบอกว่ามาขายในราคาแบงค์ใบละ 30,000 บาทบ้าง 20,000 บาทบ้างนะครับเว็บนู้นให้ 5,000 เว็บนี้ให้ 10,000 นะครับ แจ้งก่อนนะครับ คนที่ทำคลิปเพื่อที่จะหลอกยอดวิวยอดซับอันนี้คุณดูช่องไหนคุณก็ลองไปขายช่องนั้นดูก่อนนะครับ แต่ช่องผมอันนี้รับซื้อจริงแน่นอนนะครับ แจ้งก่อนราคานะครับไม่ได้แพงเวอร์ไปขนาดนั้นนะครับผม ที่มีราคานะครับสภาพต้องแยกเป็นหลายหลายรูปแบบเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจกันด้วยนะครับ 1. แบบผ่านการใช้งาน 2. แบบไม่ผ่านการใช้งานนะครับ 3. แบบเป็นแหนบ หรือแบบยกปึ้งเป็นปึกๆเลยนะครับอันนั้นก็มีราคาเช่นกันนะครับส่วนมากที่นักสะสมเล่นกันก็จะเป็นแบบที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ โอเคมาถึงในเรื่องของราคานะครับราคาสภาพผ่านการใช้งานแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ ใบผ่านการใช้งานนะครับกรอบๆแบบนี้นะครับรับซื้อกันนึงอยู่ที่ใบละ 13-15 บาทเท่านั้นเองนะครับ ไม่ใช่ราคา 3-4 หมื่นเหมือนที่เพื่อนๆไปดูกันนะครับผม ย้ำนะครับใบหนึ่งราคาแค่ 13-15 บาทแค่นั้นเองนะครับ ส่วนแบบที่มีราคาก็จะเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้เขาเรียกว่า เป็นแหนบนะครับแหนบ1แหนบมี100ใบนะครับเป็นแหนบมี100ใบนะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับราคาก็จะอยู่ที่ตั้งแต่ 2,500 ถึง 3,000 เป็นต้นไปนะครับขึ้นอยู่กับหมวดเลขนะครับอันนี้ถ้ามีเลขตองเลขอะไรก็จะราคาแพงขึ้นไปนะครับ อันนี้คลิปนี้ก็คงขอให้เป็น คลิปที่เพื่อนๆดูแล้วทุกคนจะได้กระจ่างกันนะครับว่าราคามันไม่ได้แพงโอเวอร์เหมือนกับที่บางช่องบางเว็บบางคลิปเขาทำกันนะครับอันนี้ผมยินดีรับซื้อนะครับหรือเพื่อนๆคิดว่าไปขายเขาได้ 3-4 หมื่นก็มารับจากผมได้นะครับผมขายแค่แหนบละไม่กี่บาทเองนะครับผมรับเข้ามาขอแค่กำไร 200-300 ผมก็ขายแล้วนะครับ อันนี้ย้ำก่อนนะครับตามสภาพนะครับเป็นแหนบ100ใบ100ใบนะครับเรียงชิดไม่ผ่านการใช้งานนะครับอยู่ในแพ็กเกจอย่างดีนะครับไม่ชื้นไม่เหลืองนะครับไม่ดำไม่ขึ้นราแบบนี้นะครับ ขายกันอยู่ที่แหนบละ 2,500 ถึง 3,000 บาทนะครับในวงการสะสมกันอยู่ที่ประมาณนี้เท่านั้นนะครับส่วน ที่มีราคาอีกหนึ่งรูปแบบหนึ่งก็คือจะเป็นธนบัตรที่มีเลข เหมือนกันทุกตัว นะครับเหมือนกันทุกตัวนะครับเช่น99999 แบบนี้หมดเลยนะครับอันนี้ก็จะอยู่ที่ใบละประมาณ 3,000 ถึง 5,000 บาทเช่นกันนะครับส่วนใบที่เขียนว่าธนบัตรตัวอย่าง นะครับจะมีเขียนว่าธนบัตรตัวอย่างซึ่งหมวดตรงนี้จะเป็นเลข0ทั้งหมด นะครับอันนั้นก็จะมีราคาอยู่ที่ 4,000 ถึง 5,000 บาทเช่นกันนะครับ อันนี้ก็มาชี้แจงในรูปแบบของ ชนิดที่มีราคาจริงๆนะครับไม่ใช่เป็นเว็บหลอกลวงที่เอาคลิปทำคลิปเพื่อปั่นราคาแต่อย่างใดนะครับอันนี้ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามราคากันได้นะครับเพื่อนๆทางบ้านคนใดมีหรือสงสัยว่าของตัวเองจะมีราคาไหมก็ลองส่งมาได้นะครับหรืออีกรูปแบบหนึ่งที่อยากเสนอคือที่เขาเรียกว่าแบงค์ตลกนะครับแบงค์ตลกจะมีหลายรูปแบบในธนบัตร1ใบนะครับเช่นพิมพ์น้ำหมึกทะลุมาด้านหลัง นะครับหรือ รูป ตรงท่าน ทุกอย่างครับที่ผิดแปลกไปจากเดิมนะครับเช่นรูปในหลวง อยู่ๆมาอยู่ตรงนี้ย้ายฝั่งมาหรือในลายน้ำที่เราเห็นตรงนี้นะครับมีการกลับหัวกันอย่างนั้นก็มีราคาแพงเช่นกันนะครับ หรือมีเศษเนื้อเกินของธนบัตร เกินออกมาอะไรประมาณนี้นะครับแบบนี้ก็จะมีราคาเช่นกันนะครับ อันนี้ก็ถ้าเป็นแบงค์ตลกนะครับขั้นต่ำๆจะอยู่ที่ 3,000 บาทต่อ1ใบนะครับอันนี้มีราคาอยู่แล้วนะครับอะไรที่ผิดแปลกปกติ จากของเดิมที่มันเป็นอยู่ มันจะมีราคาทั้งหมด นะครับอันนี้ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็หวังว่าจะได้เป็นเกร็ดสาระ นะครับสาระดีๆที่เพื่อนๆจะได้รู้กันนะครับไม่เป็นตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับหรือพวกที่ทำคลิปเพื่อปั่นราคานะครับอันนี้เป็นราคา ที่รับซื้อกันทั่วไปเลยจริงๆนะครับเป็นแหนบนะครับ100ใบอย่างนี้นะครับมีราคาแน่นอน นะครับ โอเคคนใดมีก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับ ฝากไว้ให้เพื่อนๆได้ทำความเข้าใจกันเนาะแล้วก็ฝากไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ฝากกดถูกใจกดไลค์กด Subscribe ช่องด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ